เกาะขอบสระไว้ มือข้างขวาเกาะมือข้างซ้ายชู หายใจเข้าก้มหน้าฮึบเท้าถีบมือชูปึ๊บ มาได้ไหมมาได้ไหมอ่าได้นะคะ เอาไปใหม่หนึ่งสองฮึบก้ม ปึ๊บ อ่ามือขวาเกาะขอบสระมือซ้ายชู ถีบ อ่าพอเราพุ่งออกมายกมือวางแบบนี้ปึ๊บนะหนึ่งสองปึ๊บพุ่งยกมือวางปึ๊บ อ่าดีมากยกมือวางแล้วเตะเท้านะคะ หนึ่งสองฮึบก้มเตะเท้าด้วย อ่าดีมากเตะเท้าด้วยนะ ยังไงนะเตะเท้าด้วยนะชูมือหนึ่งสองฮึบก้มเตะเท้าเตะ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 ดีมากนะคะ อ่าหนึ่งสองฮึบก้มเตะเท้า ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร อันนี้มันแค่ พลาดไปนิดนึงพลาดเพราะอะไรรู้ไหม รู้ไหมเพราะอะไร เพราะอะไรครับ เพราะตกใจ ที่หนูสำลักน้ำเนี่ยเพราะว่าหนูไม่ก้มหน้า รู้ไหมถ้าหนูก้มหน้าแล้วหนูเตะปุ๊บตัวจะถึงแล้วหนูจะไม่สำลักน้ำนะแล้วถ้าหนูอยู่ดีๆหนูคิดว่าอุ้ยจมใช่ไหม ใช่ไหมคะอุ้ยจมพอหนูคิดอุ้ยจมหนูก็หยุดพอหนูหยุดปุ๊บหนูก็เลยสำลักน้ำใช่ไหมคะแต่ถ้าหนู จงเชื่อมั่นว่าตัวเองทำได้แล้วก็ลอยเพราะว่าหนูทำกี่ครั้งแล้ว จมไหม เออแต่เมื่อกี้เนี่ยหนูทำแล้วมันจมเพราะอะไร เพราะอะไร เออเพราะว่าหนูหยุดทำไง ถ้าหนูนอนคว่ำหน้าแล้วเตะเท้าหนูก็ไม่จม ไม่สำลักน้ำเพราะว่าหนูทำอย่างนี้มาทุกครั้ง ใช่ไหมคะแต่เมื่อกี้เนี่ย หนูหยุดปุ๊บไม่ก้มหน้าไม่เตะเท้าอ้าวหนูก็ต้องลุกขึ้นยืนแล้วหนูยืนไม่ถึงหนูไปไง น้ำก็เข้าปาก หนูก็เลยสำลักน้ำหนูไม่ได้จมหรอกหนูแค่สำลักน้ำเพราะว่าหนูหยุดและตัวหนูไม่สูงพอไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีแก้เราต้องทำยังไงคะตังเม
วิธีแก้คือห้ามตกใจ
อ่าหนูก็ต้องก้มหน้าเตะเท้าไปจนถึงขอบสระให้มือเราเกาะได้พอมือเกาะได้เราก็เงยหน้าขึ้นมาเราก็จะสำลักน้ำไหม
ไม่ค่ะ
เพราะอะไรทำไมถึงไม่สำลักน้ำ
เพราะว่าเรา
เพราะว่าเราเอามือจับขอบฝั่งได้ใช่ไหมพอมือจับขอบฝั่งเราก็มีที่ยึดใช่ไหม พอเรามีที่ยึดเราก็ไม่จมน้ำ